สวัสดีครับเน็ตณัฐพลนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านพรมแดนบ้านนากะเซ็งนะครับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำหนังสือเดินทางนะครับ มีอายุประมาณ 3 วัน 2 คืนนะครับ ไป ดูวิธีการกันเลยครับ และตอนนี้ผมก็ได้หนังสือเดินทางมาแล้วนะครับ ก็จะใช้สำล้อนะครับ จ้างสำล้อเครื่องนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ เดินข้ามไปยัง ด่านนะครับตม.แล้วก็ข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับ ไปดูวิถีชีวิตชาวลาว แล้วก็ ซื้อของลาวนะครับ กลับมาใช้มาเที่ยวบ้านเรานะครับ ก็จะอยู่ถึงประมาณ 5-6 โมงนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ก็ต้องรีบไปรีบกลับนะครับ หลังจากที่เสียค่าผ่านทางนะครับ จากประเทศไทยนะครับ คนละประมาณ 40 บาทนะครับ เราก็จะต้องไปเสียที่ฝั่งประเทศลาวอีก 40 บาทนะครับณปี 2567 นะครับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ใจว่าค่าธรรมเนียมจะปรับ เพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ก็มาถึงตม.ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไปเสียค่าผ่านทาง ตอนนี้ก็ได้ผ่านมา จากตม.ประเทศไทยเข้าไปประเทศลาวนะครับ ก็ไปเสียอีกคนละ 40 บาท แล้วก็ เดินทางอยู่ที่เลนขวาของถนนนะครับ ช่วงนี้หลังจากประเทศไทยมาส่งแล้ว ก็จะให้คนรถตุกๆฝั่งลาวนะครับ พาเที่ยวนะครับ ก็จะเหมาตุกๆพาไปเที่ยวที่ประเทศลาวนะครับ ก็เช่าเหมาลำนะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณแล้วแต่ตกลงคุยกับคนลาวเลยนะครับ ว่าจะตกลงกันราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ให้เขาไปส่งนะครับ บางทีใครขับรถ ต้องทำวีซ่าพาสปอร์ตรถ แล้วก็พาสปอร์ตของประจำตัวแต่ละคน เพราะว่าใครจะข้ามไปยังจังหวัดอื่นก็สามารถข้ามได้ พอมาถึงในตัว ตลาดนะครับเขาเรียกว่าตลาด แก่นท้าวนะครับ ก็จะมีของกินของใช้นะครับ ให้จับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อกันนะครับ แล้วก็มาชิม ส้มตำนะครับ ประเทศลาวนะครับ ก็คือตำลาวนะครับ ก็รสชาติอร่อยดีนะครับ แล้วก็จะมีวัดใน เขต ในเมืองนี้นะครับ ก็จะมีวัดโบราณนะครับ ชื่อวัดพระธาตุวัดจอมแจ้งนะครับ ก็จะเป็นวัดของประเทศลาว รูปลักษณะก็คล้ายๆของประเทศไทยนะครับ เพียงแต่ว่า อยู่การประดับประดาตกแต่งก็ลักษณะ บูรณะปฏิสังขรณ์จากวัดโบราณนะครับ เป็นวัดใหม่ขึ้นมานะครับ